หมดเลย
ใช่
ค่ะ
นะคะโอ้ดี
ครับ
แล้วที่
มาก
ที่คุณ ถามถามเราว่าเออเราช่วยนักขายได้อย่างเดียวเหรอทั้งเรื่องของส่วนลดก็ตามนะคะแล้วก็เรื่องของคอมมิชชั่นก็ตามเนี่ยเราจัดไว้ให้
ๆอืม ค่ะ
ขอให้เพียงมาคุยกันในลักษณะกรณี
ค่ะ
พิเศษนะคะแต่จริงๆแล้วเราช่วยได้ในเรื่องของตำแหน่งตำแหน่งของโรงแรมด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ ยังไงคะ
ถ้าเราจะช่วยนักขายแต่โรงแรมเราอยู่ภูเก็ตเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้เราไม่ได้พูดถึงว่าเพราะภูเก็ตก็สวยมากเลยนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเรามีเวลาแค่สองวัน
อ๋อ อืม อืม
กับการเดินทางที่ต้องไป team building สร้างทีมด้วยแล้วก็สร้างนักขายด้วยผลิตนักขายด้วยเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาไม่ไม่เพียงพอแต่โรงแรมเรานุที่ตั้งเราอยู่ลำลูกกา
ค่ะ ค่ะ อ่า
ติดกับวัชรพล
ค่ะ
ติดกับวงแหวนรอบนอก
ใกล้มาก
ใกล้มากใช้เวลา ยี่สิบนาทีจากสุวรรณภูมิ
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบห้า นาทีจากดอนเมือง
ค่ะ
นะคะถ้าเข้าสู่กรุงเทพตอนนี้วงแหวนรอบนอกนะคะทางด่วนเรามาเซิร์ฟที่ถนนลำลูกกาเรียบร้อยแล้วบางครั้งไม่เกิน
อืม
ยี่สิบ นาทีท่านก็ building ทีมทุกท่านได้แล้ว
อืมแล้วทุกวันนี้บริษัทประกันต่างๆเขาก็รู้จักเรา
เขารู้จักเรา
ติดต่อมาเยอะไหมคะช่วงนี้
อาจจะเขินเขินอยู่บ้างเพราะเข้าใจว่าเอ๊ะเกรงว่าเราอยู่อาคเนจะเออจะใช้บริษัทเดียวหรือเปล่าอันนี้เรื่องของ
เออ อาจจะใช้ได้แค่บริษัทเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
gentleman agreement นี่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เราเราทราบดีว่าเหนื่อยยากมาอย่างไรก็จะดูแลทีมงานได้ก็จะดูแลตัวแทนได้เพราะฉะนั้นมารยาทสำคัญที่สุดนะคะขอให้ท่านมั่นใจนะคะว่า
อืม ค่ะ
มาสัมมนาที่ N siri resort แล้วได้ความสะดวกได้ความสบายได้ประหยัดได้คอมมิชชั่นด้วยเนี่ย แล้วสิ่งที่ได้นั้นก็คือจะไม่มีการในเรื่องของ recruit ข้ามหรืออะไรแน่นอนไม่มีแน่นอน
อ่าไม่มีแน่นอนอันนี้ก็เป็นจรรยาบรรณ
เป็นจรรยาบรรณเพราะว่าเราทราบดีแล้ว
ที่สำคัญด้วย
ครับ
เราถูกปลูกฝังในเรื่องนี้มาเป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วอย่างนี้ประชาชนทั่วไปที่ต้องการจะไปใช้บริการ
ค่ะ
ก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะเห็นพูดแบบนี้เดี๋ยวคนคิดว่าเอ๊ะเป็นโรงแรมที่บริการเฉพาะเรื่องของประกันหรือเปล่าไม่ใช่
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนั้นเป็นเราเราดูแลทุกอย่างเลยแล้วก็เพียงแต่เราเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งบริการ
ทุกท่านเป็นหนึ่งในบริการ
พิเศษที่เสริมขึ้นมาเออ
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้มีห้องพักมาแจกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ทราบมานะคะยังไงดีคะถ้าคนฟังเมื่อสักครู่นี้เห็นรูปไปเยอะเหมือนกันนะคะรูป
อืม
จัดได้น่ารักมากโรงแรมนะคะจัดได้เก๋ทีเดียวนะคะถ้าสนใจอยากจะได้ห้องพักฟรี
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะยังไงดี
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะก็เพียงแต่บอกเราว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เหตุผลที่จะมาใช้บริการโรงแรม N siri resort ลำลูกกานะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดย เอส เอ็ม เอส มาเลยค่ะแล้วเราจะใช้สุ่มเอานะคะที่เบอร์
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ค่ะ
หก ห้า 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 แปด สี่ เก้า
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า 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 แปด สี่ เก้า ค่ะ
ค่ะห้องพักห้ารางวัลนะคะเดี๋ยวจะมีการเลือกกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะเราไม่ได้ใช้สุ่มแต่เราจะดูว่าเหตุผลของคุณเนี่ยน่าสนใจแค่ไหนนะคะที่จะได้มาพักกับ N siri resort ของเรานี้นะคะโครงการในอนาคตล่ะคะวางกันไว้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะก็เรียนเชิญคุณสมาน
อ่าเชิญคุณสมาก่อนค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วเราอยากจะทำในสิ่งนี้เนี่ยให้เติบโตนะครับและให้ยิ่งใหญ่ต่อไป และสิ่งที่เรามองเนี่ยนะครับไม่เพียงแค่ทุกท่านเข้ามาใช้บริการ เรายังมองต่อไปว่าเราอยากจะให้ทุกท่านนั้นเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับ
ยังไงคะ ยังไงดี
คือเรามีโครงการในโครงการที่สองนะครับเรากำลังจะเปิดเป็นเรื่องของการ
ค่ะ เฟสสองค่ะ
ให้จัดให้จับจองที่ดินในโครงการต่างๆเหล่านี้นะฮะเดี๋ยวให้ทางท่าน
ใช่ค่ะ
เอ็ม ดี ได้
ค่ะ
อ่า
พูดดีกว่าครับ
ก็เป็นเป็นโรงแรมที่อยู่ติด คลองนะคะอยู่ติดคลองขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยคือลำลูกกาคลองสิบสี่นะคะแล้วก็เป็นเอ็นสิริคาแนล
ค่ะ ค่ะโอ
ค่ะเราต้องการเจ้าของร่วมไม่เกินสิบห้าท่านเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าเนื่องจากรีสอร์ทของเรามี
้ ค่ะ
ทั้งหมดห้าสิบยูนิตก็จริงแต่อยากให้ท่านมาเป็นหุ้นส่วนเราประมาณสิบห้าท่าน
อืม
นะคะสิบห้าหลัง
ค่ะ
ค่ะเพื่อจะทำดำเนินธุรกิจในเรื่องของการเป็นเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทติด น้ำอีกสักหนึ่งที่นะคะอันนี้จะอยู่ในวงล้อมหรืออยู่ในแวดล้อมของพวกเราอบอุ่นค่ะเพราะว่าทุกท่านความเป็นเจ้าของนั้นก็คือก็เหนือสิ่งอื่นใดอยู่แล้วนะคะที่เราเปิดขายเราไม่ได้เปิดเช่า
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะนะคะก็เลยเรียนเชิญลำลูกกาคลองสิบสี่
ค่ะ ตอนนี้ได้เริ่มต้นก่อสร้างอะไรไปยังไงบ้างหรือยังคะ
กำลังตอนนี้กำลัง พัฒนาโครงการค่ะแต่ท่านสามารถเข้ามาดู
อืม
บลูพินได้เลยที่โรงแรมเอ็นสิริรีสอร์ทที่ที่ลำลูกกาคลองสี่เพราะเราได้จัดเตรียมไว้สำหรับท่านแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์เมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะคุณปู
ค่ะก็คือมีการพิจารณาด้วยไหมคะ เพราะว่าถ้าสมมติเกิดมาหลายคน
ก็
ใครมาก่อนได้ก่อน
จำเป็นค่ะจำเป็นเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของทัศนคติด้วยนะคะถ้าถ้าท่านมีทัศนคติที่ดีแล้วก็ชอบธุรกิจการบริการและการท่องเที่ยวแล้วก็จะเติบโตกันไปนะคะใช้เงินลงทุนไม่มากก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ด้วยนะคะ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่าค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น เป็นคนที่เก่งมากๆทั้งคู่เลย เพราะว่า
ขอบคุณครับ
ไม่ได้หยุด สำหรับแนวคิดไม่ได้หยุดอยู่แค่อย่างอย่างเดียว นี่ไปต่อแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อนาคตนี่ไม่แน่อาจจะมีอะไรที่แบบมากมายอีกก็ได้
ค่ะแต่เราก็ไม่ลืมเพื่อนนักขายนะคะเพราะว่าแล้วเราก็ไม่ลืมธุรกิจประกันด้วยเพราะว่าเขาคือดินดีที่ทำให้เม็ดพันธุ์ดีของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาถึงวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะทุกวันนี้ยังอยู่ในวงการประกันกันอยู่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ อยู่ครับ
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่สิบห้าค่ะ
ก็ ก็ยังทำกันอยู่จนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศประกันในปัจจุบันนี้
อืมก็ดีใจนะคะเห็นรุ่นน้องนะคะแล้วก็รุ่นหลังๆเนี่ยเขาเข้าใจธุรกิจประกันมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อสมัยก่อนเราทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็หาคนเข้าใจยาก
ค่ะ
นะคะวันนี้เข้าใจธุรกิจมากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นนายธนาคารนายแบงก์หรือว่าต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องเรื่องของแบงก์แคชชูรันนะคะก็ทำให้เห็นได้ว่าธุรกิจเราเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะก็อดภาคภูมิใจในฐานะรุ่นพี่ไม่ได้
อืม อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณสมาล่ะคะ
ในแง่มุมของงานประกันเนี่ยไม่ได้ให้เราในเรื่องของรายได้แต่อย่างเดียว ไม่ได้ให้เราแค่ความสำเร็จอย่างเดียว แต่สิ่งที่ให้นั้นเนี่ยมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของความรู้เรื่องของทักษะในการที่เราจะเข้าพบคน หรือก็ ทักษะในการบริหารงานนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเองรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณธุรกิจนี้เป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วสองท่านนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจแล้ว
ค่ะ
จะจะบอกว่าคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอลูกค้าไปพบใครเอง ทุกวันนี้ยังยังถือว่าเป็นตัวแทนทำเองอยู่ไหม
อ๋อ ทำ
ยังทำอยู่
ยังดูแลค่ะ เพราะว่าก่อนอื่นเนี่ยเข้ามาที่ อาร์ ที เอ็ม เอส เนี่ยเรื่องของ
ค่ะ
training เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ถ้าเราไม่เข้าคลุกคลีกับกับลูกค้าจริงๆ
ค่ะ
ลูกน้องเราหรือว่า
อืม
เมล็ดพันธุ์พันธุ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะไม่ได้ learning by doing ด้วย ถ้าเราไม่ได้ลงมา
เขาอาจจะไม่เชื่อเรานะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า
อ่า
เอ้ยเราเราก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ค่ะ แต่ก็ก็ คุณสมาก็บริหารแบบคุณสมาก็สามารถที่จะบริหารเติบโตได้ทางทางเราก็สามารถที่จะต้องเติบโตกันไปได้อย่าง
ค่ะ อืม
อาร์ ที เอ็ม เอส เนาะ
อืม
Recruiting Training Management แล้วก็ Supervise
ค่ะ แล้วมองอนาคตของประกันบ้านเรายังไงบ้าง
ค่ะ
ครับอนาคตทางด้านประกันบ้านเราเนี่ยสดใสมากครับสดใสแน่ๆครับเพราะว่าอัตราการถือกรมธรรม์ในบ้านเราเนี่ยยังต่ำมาก
สดใสไหมคะอืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมในทั้งโลกนี้นะครับในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เราก็ได้เห็นกันแล้วในอเมริกาในยุโรปในเพื่อนบ้านเราสิงคโปร์ญี่ปุ่นเนี่ยเราได้เห็นแล้วนะครับ ของเรามีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเติบโตนั้นเนี่ยต้องถือว่าไปได้อีกไกลครับ
อืม เยอะมาก
ครับผม
แต่จะไปได้ขนาดนั้นคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญ ทำไมมันถึงเราถึงตอนนี้หยุดอยู่แค่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรอะคะ
ครับผมครับก็อาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติและความเข้าใจซึ่งจะต้องพัฒนาตามกันไปนะครับ
อืม อืม
แต่ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าได้พัฒนามาถึงขนาดนี้นี่ถือว่า
ถือว่าเร็วแล้วนะคะ
เร็วแล้วนะฮะเร็วแล้วและจะเติบโตต่อไปอีกอย่างก้าวกระโดดครับ
อืม อืม นะคะ ก็ต้องอยู่ที่เจ้าหน้าที่บุคลากรของวงการประกันด้วยนะคะ
คำถามนี้คุณปูถามสิริการขอตอบได้ไหมคะ
อ่าค่ะ
ก็เพราะนักขายขาดผู้ช่วยที่ดี
อื ม
แล้วก็ผู้นำนักขายขาดผู้ช่วยที่ดีอย่างนี้มากเพียงพอไงคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา
อืม
อาร์ ที เอ็ม เอส ทุกวันนะคะ อย่างที่ว่าเนี่ยโอกาสที่คนประเทศบ้านเราเนี่ยจะมีกรมธรรม์ถือกันคนละหนึ่งคนต่อสามกรมธรรม์หนึ่งคนสามกรมธรรม์ได้เห็นแน่ๆและในระยะเวลาอันสั้นด้วย
อืม
หากว่าหน้าที่ที่นักขายไม่ต้องทำเนี่ยเป็นหน้าที่ของโรงแรม N siri resort ทำ ในเรื่องของการจัดอาหารการจัดบริการการจัดฟังก์ชันการดูแลรักษา
อืม ค่ะ
ให้การพักผ่อนให้การดูแลอย่างใกล้ชิดเต็มที่กับนักขายที่จะเกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
นักขายรุ่นเก่าก็ไม่ต้องเหนื่อยแต่ก่อนจำได้ไหมคะเวลาจัดเลี้ยงทีนักขายรุ่นเก่าต้องเตรียมห้องสัมมนาเองต้องเตรียมอาหารเองต้อง
ค่ะ ทำเองทุกอย่าง
training เองแล้วก็พาไปพักผ่อนเองนะคะซึ่งแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เดินทางไกลแล้วก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้งบประมาณเยอะด้วย
อืม อืม อืม
แต่เพียงแต่มาใช้ N siri resort ไม่เหนื่อยไม่ไกล ไม่ใช้เวลา
อืม
ไม่ใช้เงินในการเดินทาง
ค่ะ
มากเพราะว่าค่าน้ำมันเยอะนะคะแพงแพงมากเดี๋ยวนี้
ค่ะ
และ
อืม
นะคะ
ในทางตรงกันข้ามกลับได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่า
เออ
ค่ะ
นะฮะเหนือกว่าที่เราจะต้องไปทำเองทั้งหมด
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เลยอยากจะเป็นจุดแข็งนะครับ
ใช่แล้วอีกอย่างที่อยากฝากนักขายคือเรื่องของการเป็นผู้ให้
ค่ะ
ดิฉันไม่ได้หมายความว่าดิฉันถึงเวลาแล้วที่จะให้แต่ว่าเราสามารถที่จะ รับแล้วก็ให้ไปพร้อมๆกันได้ไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จแล้วจะให้เราสามารถให้เพื่อนเราได้ให้ให้ลูกค้าเราได้
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ขอให้มานะบากบั่นเพราะว่าวันนี้แม้ไม่เป็นลูกค้าถ้าเรามีความพยายามเขาก็จะเป็นลูกค้าของเราค่ะ
อืม นะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเห็นความตั้งใจ เห็นความปรารถ
ใช่ค่ะ
ถูกครับใช่ใช่
นาดีของเราเนี่ย มันสื่อถึง
ใช
ครับ
ถึงลูก่ค้า ถึงเพื่อนของเราได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายคุณผู้ชมไหมคะ
ครับ ครับผมครับ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปีนะครับในธุรกิจประกันชีวิตนั้นเนี่ยได้ทำให้ผมได้รับสิ่งต่างๆมากมายนะครับวันนี้ ทีมงานหลายท่านที่สังกัดอยู่กับผมนะครับผมก็อยากจะให้ท่านเนี่ยได้พัฒนาตัวเองนะครับโดยเต็มความสามารถของท่านนะครับเพราะท่านมีความสามารถอยู่แล้วให้ท่านเลือกที่จะตัดสินใจว่าแนวคิดทางด้านการบริหารทางไหนที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมกับทีมงานของท่านนะครับส่วนจะมีอีกส่วนหนึ่งคือ เรามีทีมงานจำนวนพันกว่าคนนะครับที่วันนี้อาจจะไม่ได้ไม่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 ได้อยู่สังกัดผมไม่ได้อยู่สังกัดบริษัทอาคเนนะครับแต่ท่านได้ไปเติบโตณ บริษัท เพื่อนเพื่อนบ้านของเราณบริษัทอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านได้ไปเติบโตในอุตสาหกรรมประกันชีวิต เป็นอุตสาหกรรมที่น่ารักเป็นอุตสาหกรรมที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับวันนี้ผมอยากจะฝากว่า ผมรู้สึกคิดถึงท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสได้เคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับอยากให้วันเวลาเก่าๆนั้นเนี่ยได้กลับมาหากันถึงกันนะครับแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ร่วมงานกันใน
ร่วมงานกัน ธุรกิจประกัน
บริษัทประกันเดียวกันนะครับแต่เรายังอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คืออุตสาหกรรมแห่งการได้ช่วยเหลือผู้อื่นอันเป็นอุตสาหกรรมที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับดังนั้นผมถึงฝาก ถึงเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในธุรกิจนะครับว่าถ้าคิดถึงกันก็แวะมาหากันที่โรงแรมเอ็นซิริครับเรารอท่านอยู่ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ก็ขอยืนยันนะคะว่าเอ่อเราเราทราบดีแล้วก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของทุกท่านแม้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปเติบโตบริษัทอื่นอย่างที่ว่านะคะเราก็ยังอยู่ธุรกิจเดียวกันแล้วก็มารยาทที่เป็นเรื่องที่
อืม
เรารักษาไว้ ด้วยเกียรติของเรา
ค่ะ
เราสัญญาว่าเราเจอกันในฐานะเพื่อนร่วมธุรกิจ
อา
แต่อยากจะเรียนเชิญเข้ามาเข้ามาในฐานะของผู้นำธุรกิจการท่องเที่ยวและการโรงแรมที่เราเชื่อว่านักขายประกัน
ค่ะ
อยู่ในเส้นเลือดอยู่แล้ว
อืม
แม้วันนี้เราไม่บอกว่าเราอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวการโรงแรมการบริการแต่ท่านก็บริการทุกๆอย่างของลูกค้าอยู่แล้วไม่ว่าจะ
ค่ะ
newborn นะคะไม่ว่าลูกจะเกิดใหม่ไม่ว่าจะสามีภรรยาจะแต่งงาน
อืม อืม
เป็นหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตหมดนะคะคุณปูค่ะไม่ไม่น่าเชื่อว่าเรามีเสน่ห์ถึงเพียงนั้นเพราะว่าลูกค้าของเราจะโทรบอกตลอดเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะเมื่อนั่นเมื่อนี่ทำอย่างนั้นดีทำยังไงดี
อืม
นะคะเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้ว
ค่ะ
ดิฉันก็อยากกราบเรียนเชิญนะคะยังไม่ลืมนะคะเรื่องของการเป็นผู้ร่วมทุนการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของโรงแรมเอ็นสิริรีสอร์ทลำลูกกาคลองสิบสี่ติด
อืม
ริมคลองสิบสี่นะคะสวยมากๆค่ะบ้านริมน้ำนะคะเพียงสิบห้าท่านเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อยากจะขอให้มาใช้บริการในเรื่องของงานแต่งงานนะคะหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ค่ะ
แขกร้อยท่านดอกไม้สะพรั่งเต็มงาน
อา
นะคะ
ค่ะ
รวมโต๊ะจีนด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดคือสัมมนาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเช้าเย็นกลับสามร้อยเก้าสิบบาท
อืมค่ะ
ค่ะอาหารทุกมื้อนะคะส่วนไปสองวันหนึ่งคืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะคะยินดี
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้อนรับ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะ
ขอบพระคุณค่
ครับผม
คะสำหรับ
ะ
ขอบคุณครับ
ข้อมูลดีๆ วันนี้มาแลกเปลี่ยนกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามค่ะใจคุณผู้ชมกันเกี่ยวกับการประกันชีวิตและประกันภัยค่ะ